วัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องแฝดไทบ้านนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนชุด ไฟโคม LED นะครับ เพราะว่าฝนตกช่วง 2-3 วันนี้นะครับ ก็เลยทำให้มีฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ลงมานะครับ เลยทำให้หลอดไฟโคม LED นะครับ ไม่สามารถเปิดทำงานได้นะครับ หรือว่าหลอดไม่ติดนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นที่หลอดไฟข้างในมีการเปิดไฟกระชากหรือเปล่านะครับ เราทำการแกะลงมาดูนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชุด LED นะครับ ผมลองเปิดปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะนะครับลงมานะครับ ก่อนทำการแกะหลอดไฟโคม LED นะครับ ผมจะทำการสับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์หลอดไฟไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ ปลดไฟโคมลงมานะครับ เพื่อ เช็คแล้วก็เปลี่ยน หลอดไฟโคมนะครับ หลอดไฟโคมรุ่นนี้นะครับ เราก็ สามารถหมุนนะฮะ หมุนออกไปเลยนะครับทำการหมุนนะฮะเพื่อที่จะปลด โคมพลาสติกออกก่อนนะครับ หมุนเสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ ปลดสกรูนะครับ ออกมาเพื่อที่จะ นำโครง เหล็กนะครับโครงหลอดไฟนะครับ ที่เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ลงมาเช็ค ว่าหลอด LED นะครับ ไม่ติดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ฟ้าลงฟ้าผ่านะครับ ครับผมก็ถอด โคมไฟลงมาแล้วนะครับ เท่าที่ ดูลักษณะภายนอกนะครับ หลอดนี้ ไม่เห็นความผิดปกติใดๆนะครับ หลอดแผงที่2นะครับ ยังไม่เห็นความผิดปกติใดๆนะครับ แผงหลอดที่3นะฮะ แผงหลอดที่3เห็นจุดนี้นะครับ เหมือนจะมีการช็อตนะครับ นะฮะเหมือนจะมีการช็อต จากฟ้าผ่านะครับ จากไฟกระชากนะครับ ทำให้มีรอยไหม้ตรงนี้นะฮะ เช็คดูแล้วไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนชุด ไฟโคม LED ตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ผมต้องทำการขันน็อตออกก่อนนะครับ นี่ครับ จุดที่ มีรอยช็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ด้านล่างนะครับ แผ่นเหล็ก เดี๋ยวผมแกะข้างในนะครับ แกะดูข้างใน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยช็อตนะครับ รอยไหม้นะฮะตรงนี้ เราก็จะถอดตัว driver ออกด้วยนะครับ เพราะว่าชุด LED ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ เขาก็จะแถม driver มาพร้อมนะครับ ตัวเก่าเราก็ ถอดออกนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันช็อตมันไหม้นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เลย นี่นะครับก็จะเป็นชุดนะครับ LED นะครับ ที่ผมได้ซื้อมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับ lekise นะครับ ขนาด 22 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ ป้องกันไฟกระชากด้วยนะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ อายุการใช้งานนะครับก็ 15,000 ชั่วโมงนะฮะ ชุดตัวนี้นะครับชุดหลอดไฟ LED ยี่ห้อนี้นะครับ เขาจะรับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Global House นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็ ลองไป ซื้อหามาใช้กันดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้เชียร์ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบยี่ห้ออื่นนะครับก็ลอง ซื้อมาใช้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ ผมก็ซื้อมาเพื่อป้องกันนะครับ แล้วก็ซื้อมาแทนตัวเดิมนะครับว่ามันจะป้องกันไฟกระชาก ตอนเวลาฟ้าร้องฟ้าผ่าได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเข้าไป ที่โคมเดิมนะครับโคม LED ตัวเดิมนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับเขาจะแถมลูกเต๋ามาด้วยนะครับ เราก็สามารถเสียบ เข้าไปได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไป จ้ำหรือว่าใช้เทปดำพันนะครับ สะดวกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีแม่เหล็กนะครับ เราสามารถติดนะครับเข้าไปกับโคมเดิมนะครับที่มันเป็นโคมเหล็กอยู่แล้วนะครับ วางไปปุ๊บนะฮะก็จะติดเลย ตึ๊บนะฮะติดนะครับ ติดนะครับไม่หลุดนะครับลองคว่ำดู ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานนะครับ เราต้องทำการต่อนะครับไฟนะครับ ให้ตรงนะครับ สายลายก็ ต่อกับสายลายนะครับ สายนิวตรัลก็ต้องต่อกับสายนิวตรัลนะครับ แต่อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาต่อสายสลับมาให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองแกะดูข้างในนะครับ แกะดูข้างในตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะดูว่าสายเส้นไหนนะครับ สายน้ำเงินหรือว่าสายสีน้ำตาลนะครับ มันอยู่ ตัวไหนนะครับ มันอยู่ตรง ตัวไหนที่มันเป็น สายลายนะครับ ตัวไหนที่เป็นสายนิวตรอนนะครับ ผมจะแกะดูข้างในนะครับตรงนี้นะกล่องตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะต่อกับ สายลายแล้วก็สายนิวตรอนกับ ไฟที่อยู่ในบ้านเรานะครับให้มันตรงกันนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับของหลอดไฟ LED ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงแบนตัวนี้นะครับ จิ้มไปนะครับ จิ้มไปนะฮะ งัดขึ้นนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะฮะ งัดขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ดูนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นลายนะครับเป็นลาย สายสีน้ำเงินนะครับเป็นนิวตันนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เพื่อนๆ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับน้ำตาลลายนะครับ น้ำเงินนะฮะ เป็นนิวตันนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าสายน้ำตาลเป็นลายนะครับสายน้ำเงินเป็นนิวตันนะครับเราก็จะเสียบไฟให้มันถูกนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของหลอด LED นะครับ ผมจะปิดเข้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับเหมือนเดิม เรียบร้อย ก่อนติดตั้งเข้าที่เดิมนะครับ ติดตั้งขึ้นบนฝ้าห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองก่อนนะครับว่าหลอดไฟตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับผมก็จะมีสายไฟนะครับเพื่อที่จะทดสอบนะครับ ผมก็จะทำการต่อลูกเต๋านะครับเข้าไปนะครับ สายน้ำเงินนะครับเป็นนิวตันนะครับ ส่วนสายน้ำตาลนะครับเป็นลายนะครับ อันนี้ผมก็จะมี สายไฟนะครับ เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่า หลอด LED ตัวนี้ชุดนี้นะครับ สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าหลังจากที่เรา ซื้อมานะครับ ผมก็จะต่อตามสายตามสีเลยนะครับ น้ำตาลนะครับเป็นลายนะครับ น้ำเงินนะครับ เป็นนิวตันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับ ใช้ได้นะครับ ติดนะครับ หลอดใหม่แกะกล่องนะครับทดสอบแล้วติดนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำการนะครับ นำหลอด ชุดนี้นะครับ ไปติดที่ห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ ขอปิดไฟก่อนนะครับแป๊บนึง ดับนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการติดตั้งนะครับ โคมไฟนะครับตัวใหม่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ สีน้ำตาลนะครับที่มันมาจากหลอดนะครับ สีนี้นะฮะก็จะเป็นลายนะครับ ส่วนไฟที่บ้านผมนะครับ ก็จะให้สีเหลืองครับเป็นลายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาต่อ ทำการต่อสีเหลืองเป็นลายนะครับ ส่วนสีดำนะครับเป็นนิวตันนะครับ ส่วน สีน้ำเงินฝั่งหลอดไฟนะครับก็จะเป็นนิวตันเหมือนกันนะครับ ต่อให้ตรงกันนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่า หลังจากติดตั้งบนเพดานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟเราจะติดหรือไม่นะครับ ก่อนเปิดไฟโคมไฟนะครับชุดใหม่นะครับที่ทำการเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ ว่าติดหรือไม่นะครับ ว่าติดหรือเปล่านะครับ ติดนะครับ หลอดใหม่นะครับ ติดแล้วนะครับ สว่างกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดนะครับ ติดนะครับ ปิด เปิดนะครับ ติดนะครับ ติดตั้งฝาครอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ เปิดปิด ไฟนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ติดนะครับ สว่างนะครับ ปิด เปิดนะครับ ติดนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนชุดโคมไฟ LED นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ